สวัสดีค่ะ Good morning Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะพ้อกัน สีหน้าสีตาสดใส <laughs> กับเรื่องที่ upset upset ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วนะคะ ที่มาบ้านแม่บ้านมาเฮ็ดคลิปที่ว่าอัดอั้นตันใจเรื่องเฮ็ดงานเนาะ ก็พากันไปเดินป่า therapy <laughs> ไปเดินอยู่ดาร์ตมอร์นะ ออกไปใส่ธรรมชาติบำบัดจักหน่อยแหน่อยู่บ้านหลายก็ปวดหัวเนาะ มันล็อกดาวน์มันนั่นมันนี่หลาย เป็นนั่นเป็นนี่บ่ได้อากาศก็เน่าๆ ก็ถือว่ามื้อวานนี้ก็ถือว่าอากาศดีนะคะ ฝนบ่ตก แต่ว่าก็ลมแรงมื้อนี้ฝนตกค่ะ ฝนตก แม่บ้านต้มข้าวต้มนะคะต้มโจ๊กกินตอนเช้า คืออยากกินข้าวต้ม ก็ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับกำลังใจที่ให้แม่บ้านมาเนาะกับแม่บ้านก็สิสู้ๆล่ะค่ะ <laughs> มันก็เครียดซื่อๆนี่ล่ะ มันก็เครียดตอนนั้นมันก็ในแต่ว่าวันเสาร์นี้แม่บ้านสิกลับไปเฮ็ดงานใหม่นะคะ ไปสู้ใหม่ว่าซั่นเถาะสู้ๆนะคะ <laughs> งานแม่บ้านก็เหลียวเบิ่งไปเรื่อยๆอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าก็ตอนนี้มีหยังก็ทำไปก่อนคือว่านั่นล่ะ แต่ว่าคันไปอีกคันเขาเฮ็ดอีกแม่บ้านก็สิกลับมาว่าซั่นเถาะแต่ว่าคันเขาบ่เฮ็ดบ่นั่นบ่นี่แม่บ้านก็สิทำงานต่อไปนะคะ เอาขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคำให้คำอวยพร <laughs> สู้ๆมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นฟังบ่เข้าใจเพิ่นว่ากลับเมือไปเมืองไทยซะว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ก็สิกลับอยู่ค่ะ อนาคตพู้นล่ะอีกหลายปีอยู่ ตอนนี้ก็สู้ๆกันไปซะก่อนนะคะ กลับไปเมืองไทยก็จักสิไปกินหยังว่าซั่นเถาะก็ต้องอยู่นี่ซะก่อนมันค่อยมีการมีงานเฮ็ดคือว่าล่ะ อยู่เมืองไทยก็จักสิไปเฮ็ดงานหยังกินก็พ่อกับแม่พ่อแม่ก็อายุก็เริ่มหลายแล้ว พี่น้องก็บ่ได้นี่ดอกก็ทำงานหาเงินสู้ๆกันไปนี่แหละค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งข้าวต้มแม่บ้านเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวต้มแม่บ้านมาถ้วยใหญ่เลยอะใส่ผักชีลงไป แม่บ้านมีกระเทียมเจียวพร้อมนะคะ ใส่กระเทียมเจียวด้วยจะได้หอมๆเจียวไว้ตั้งแต่เฮ็ดกันพุ่นละเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ใส่น้ำมันหลายพร้อมแล้วก็พริกไทยนะคะ เดี๋ยวใส่พริกไทยลงไปอ๋อพริกไทยอยู่ใส่ล่ะพริกไทยขวดน้อยๆน่ะพริกไทยไทยเราน่ะพริกไทยดำเขาเรียกพริกไทยดำเนาะใส่พริกไทยลงไปหอมมากเลย เดี๋ยวไปกินนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะข้าวต้ม ข้าวต้มแม่บ้าน วันนี้อากาศบ่ค่อยดีนะคะ ฝนตกก็เลยอยากกินอะไรร้อนๆ ฮ้อนหลายก็กินบ่ได้อีก ถ้ามันเย็นจักคราวก่อน <laughs> คืนนี้แม่บ้านก็พักผ่อนอีกนะคะ บ่ไปเฮ็ดงานว่าซั่นเถาะ ก็รู้สึกดีขึ้นหลายเติบแล้วนะคะ จากที่ว่าถูกกดดันหม่องที่ทำงานให้ไปเฮ็ดงานหม่องอันเรดโซนแล้วแม่บ้านบ่ไป บาดนี้เขาก็มีอีเมลมานะคะ เพราะว่าแม่บ้านเฮ็ดงานจั่งซี้ เขาก็สิว่า เขาก็อยากฮู้เหตุผลว่าเป็นหยังคือปฏิเสธว่าบ่ไปเฮ็ดงานหม่องหั้นหม่องนี้ เฮาก็ <laughs> แม่บ้านก็บ่ได้บอกหรอกว่าจั่งซี้นะ เฮาก็ มันเป็นหน่วยงานใหญ่นะ มันก็อีเมลมา เขาก็บ่เฉพาะเจาะจงดอก มันพนักงานมันหลายอยู่แล้ว แม่บ้านก็อาจต้องอ้างไปแนวอื่นแหละ อันใดที่ฟังสิดูดีจักหน่อย <laughs> แม่บ้านก็บอกพ่อบ้านนะคะ ก็บอกลาวว่า ฉันโอเค ฉันสิกลับไปเฮ็ดงานวันอาทิตย์ เออ วันเสาร์นี่ล่ะ ฉันสิกลับไป เพราะว่ามันก็บ่ได้ push me off ดอก แบบว่าสิกลับไปอีกลองเบิ่ง คันเขาเฮ็ดกับเฮาอีก แม่บ้านก็สิเซาจั่งซี้นะ แต่ว่าคันมันโอเค มันก็กลับไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะ มันก็คืองานเฮาล่ะ เฮาก็ยังเอนจอยอยู่ งานแนวอื่นช่วงนี้มันก็หายากเบิด สิว่าสิไปเฮ็ดอยู่แคร์โฮมแคร์หยังซี้ มันก็ต้องใช้เวลาเบิด ช่วงนี้อีเฮ็ดมีอีหยังก็ต้องเฮ็ดไปก่อนนะ เนาะ ตื่นเช้ามาแม่บ้านก็ไปส่งลูกไปโรงเรียน แล้วก็เปลี่ยนน้ำตู้ปลา ตู้ปลาน้อยอยู่ในห้องครัว แต่ว่าตู้ปลาใหญ่แม่บ้านไปตัดแต่งอันใบไม้ซื่อๆ ตู้ปลานี่ได้แต่หลายปีแล้วเด้ อู้ สิบ่ 10 กว่าปีแล้วบ่ หลายปีแล้วตั้งแต่แม่บ้าน เออ หลายปีละ ทันได้ถึง 10 ปีดอก แต่ว่าหลายปีแล้ว เกือบ 10 ปีแล้ว เพราะว่าแม่บ้านได้ตอนวันเกิด แม่บ้านอยากได้ เพราะหมู่เขากำลังสิขายตู้ปลาพอดี แม่บ้านก็เลยอยากได้ว่ามันราคามันก็บ่ได้แพง ตั้งแต่เลี้ยงใหม่ๆ เนี่ย ยากหลาย ลูกยังน้อย แมทธิวเอาบับเบิ้ลลงไปใส่ปลาตายก็หลายเทื่อแล้ว ให้อาหารปลาลอยล่องก็หลายเทื่อแล้วว่าซั่นเถาะ ก็ซื้อปลามาเลี้ยงหลายชุดแล้ว แต่ว่ามันตายเบิด เหลือแต่ชุดเดียวนี่ ออกลูกออกหลาน อู้ ยืนคักว่าซั่นเถาะ สีเดียว แม่บ้านก็เลยต้องดูแล เพราะว่าลาวซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด อันนี้เปลี่ยนออกตู้ปลาใหญ่ เปลี่ยนแต่ตู้ปลาน้อยซะก่อนน้ำ เลี้ยงปลาอยู่นี่แพงนะคะ ปลาตัวหนึ่งก็แพง ตัวละ 4-5 ปอนด์ 6 ปอนด์ ตัวละ 10 ปอนด์จั่งซี้ อุปกรณ์ในการอันนี้ปลาก็แพง วันนี้คงไม่ได้ออกไปไหนหรอกค่ะ ฝนตก อากาศไม่ดี อร่อยมากเลย ข้าวต้มทรงเครื่องใส่ไข่ ใส่ขิงด้วยนะคะ ขอตัวกินต่อนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ